สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาเที่ยวชมอยู่ในสวนฝรั่งกิมจูครับอยู่ในเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก้องเกียรติเกื้อกูลครับน้องหนึ่งครับอำเภอรัศดาอยู่จังหวัดตรังครับ
เจ้าของสวนฝรั่งกิมจูกี่ไร่ครับผม
เจ้าของสวนครับ 4 ไร่เศษครับ
4 ไร่เศษ
ครับผม
นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บลูกเลยโอ้โหดกมากสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมอันนี้น้องเขาเปิดให้เราดู
ครับผม
4-5 ลูกนะครับกำลังเก็บผลผลิตเลยนะครับ น้องหนึ่งครับ ปลูกฝรั่งกิมจูเจอปัญหาอะไรมาบ้างครับก่อนหน้านี้
โรคครับมันจะเป็นโรคแมลง แล้วก็ จะเป็นต้นโทรม หลายรูปแบบเลย
เป็นตั้งแต่ปลูกเลยไหมเนี่ย
เริ่ม ทิ้งช่วง1 ปีครับ
อ๋อนะ
จะมีโรค
ปีที่แล้วนะครับ แน่นอนก็ต้องมีการเก็บผลผลิตปีที่แล้วผลผลิตเป็นยังไงครับ
ผลผลิตก็ตกประมาณ50,000กว่าลูกครับ
50,000 กว่าลูก
ครับ
เก็บกี่รอบเนี่ย50,000 กว่าลูก
2 รอบครับ
ประมาณ2 รอบ
ครับผม
นะครับ50,000 กว่าลูกเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
500,000 กว่าครับ
500,000 กว่า
ครับผม
แล้วปีนี้ที่มันดกได้ขนาดนี้สวยงามขนาดนี้ขนาดเก็บไปแล้วนะครับแล้วก็ใบเขียวแตกยอดดีมากเลยเมื่อกี้เราดูกันน้องเขาพาชมนะครับ เกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
นี่ครับ
อะไรเอ่ย
โฟซีครับ
เอาโฟทีมาใช้นะครับฉีดไปกี่ครั้งครับ
ครับผม 2 ครั้งครับ
2 ครั้ง
ครับผม
นะครับ ผลลัพธ์เกิดอะไรขึ้นครับ
นี่ลูกออก120,000ครับ
ลูกออก120,000 120,000 ลูกเหรอครับ
ครับผม 120,000
อ้าว ปีที่แล้วได้ 50,000 ปีนี้ได้ 120,000 120,000 ลูกละ10
ครับผม ครับ
บาท
10 บาทครับ
กลายเป็นเงิน
1,200,000ครับ
1,200,000 โอ้โหพี่โตครับเราอยู่ในสวนฝรั่งเงินล้านใช่ไหมเนี่ย
พลังเงินล้านครับ
ฝรั่งเงินล้านนะครับถึงว่าไม่มาดูไม่ได้ครับโอ้สุดยอดมากๆเลย 120,000 ลูกซัดไปแล้วล้านกว่าบาทแล้วยังได้อยู่ต่อไหมโอ้โหถ้าอย่างนี้
ประมาณ5 เดือน 1,200,000
อ๋อ1,200,000นี่ใช้เวลาเก็บไปทั้งหมด5 เดือน
5 เดือนครับ
แล้วยังเก็บต่อไหม
เก็บต่อเลยครับ
อ้าวผมว่ามันน่าจะทะลุ2 ล้านนะดูแล้วแบบนี้นะครับดีใจไหมครับแบบนี้
ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากเลยนะครับเป็นเพราะว่าเอาตัวนี้มาใช้
ครับผม ใช่ครับ
แล้วปุ๋ยเคมีลดไหมครับ
ลดครับจาก15 วันใช้ครั้งครับอันนี้2 เดือนใช้1 ครั้งครับ
โอ้โหก็ลดไปเป็นหมื่นไหมเนี่ย
หมื่นนิด
ลดก็ลดหลักหมื่นไปแล้วยาเคมีภัณฑ์ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหนอนเป็นไง
ๆลดมาใช้ ตัวเดียวยาฆ่าแมลงกับนี่ ปกติจะใช้ประมาณ6 ตัว
พวกยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงเนี่ยนะ
ครับผมยาบำรุงประมาณ 6
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
ประหยัดโคตรครับอ้าวงั้นถามเลย
ครับผม
4TREE ใช้ไปทั้งหมดกี่ซองครับ
2 ซองยังไม่หมดเตรียม
2 ซองยังไม่หมดจริงไหมเนี่ยพี่โต
จริงครับ 2-2ยังไม่หมดเลย
อ้าวอย่างนี้ก็ประหยัดมากเลยดิครับ
ประหยัด
โอ้โหประหยัดมากอย่างนี้แพงไหมครับโฟที
คุ้ม เอาถูกเลย
<laughs> อ้าวขอบคุณน้องหนึ่งมากแชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราฟังในส่วนของฝรั่งกิมจู
ครับผม